บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนะ ดูดิ ดูความสวยงาม ที่เขาค้อนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะลับแล้ว แสงเริ่มอ่อนลง นี่พ่อครัวเชฟกระทะเหล็กของผมนะครับ ท่านย่างหมูกัน บรรยากาศพันล้าน ไปแล้ว มันลงไปเห็นเห็นกับตาเลยนะ เออ สวยงามนะ พระอาทิตย์ที่กำลังลอยอยู่เป็นดวงใหญ่ๆหายไปกับตาเลย
ได้ห่วงนะ
ถ้าพระอาทิตย์เลือนหาย เธอจะอยู่กับฉันใช่ไหม ไม่มีใครอยู่กับมึงหรอก ท้ายก็ต้องมากางเต็นท์กับน้องชายสองคน <laughs> ไม่ดราม่า สวยงามนะครับ เก็บภาพมาฝาก ที่เขาค้อนะครับ เย็นนี้ ค่ำคืนนี้วันที่ยี่สิบสี่ สุดยอด คืนนี้คงไม่ได้เห็นดาว เพราะท้องฟ้าปิดหมดเลย อากาศหนาวมาก น่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศา เนี่ยครับ เสน่ห์ของการมาแคมปิ้ง การเที่ยวแบบ ถูกๆ มีแค่ค่าน้ำมันรถมา ค่ากางเต็นท์คนละร้อย เรามีอุปกรณ์ของเรามาเนี่ย เราจะได้บรรยากาศแบบเนี้ย ผมรักมากหลงไหลเลย แต่พระอาทิตย์หายไปแล้ว เหลือแต่แสง ในกล้องอ่ะไม่เห็นแต่จริงๆแล้วเห็นนะครับ พระอาทิตย์ยังอยู่ กำลังจะลับสันเขาไปแล้ว
อุ้มกับโอมเลี้ยงแมว อุ้มกับโอมเลี้ยงแมวขาวอ่อนมาเลย อุ้มกับน้องโอมเลี้ยงแมว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปภูทับเบิก น่าจะ
ที่กูบ้าน
เดี๋ยวตอนเช้าตื่นมาน่าจะมีทะเลหมอก ตรงนี้เป็นจุดทะเลหมอกของของเขาค้อเขาเลย
ถ้าทำท่าแล้วแต่ก็ไม่พูด
สุดยอด
นะ
นึกคำไม่ออก
เออ
ค่อยๆหายไปครับ เวลามันนานผมเลยตัดให้
ไม่ถ่ายค่ะนาน เธอจะไม่เห็นจากถ่ายอยากโพสแล้วเธอก็ไม่ถ่ายแล้วก็ ทีนี้พอแล้วค่ะพรุ่งนี้ค่อยถ่ายพรุ่งนี้เช้า
ค่อยๆตัดนะครับ เดี๋ยวพอมันมืดแล้วฟ้าตัดให้อีกที หายไปแล้ว เหลือแค่แสง หายไปทั้งดวงละ บรรยากาศเย็นนี้ที่เขาค้อนะ จุดกลางเต็นท์ไปรษณีย์เขาค้อ บรรยากาศแคมป์ผม
สวัสดีคุณลูก ไปไหนมาลูก
หนูไปไหนมาคะ
พ่อโยอยู่ พ่อโยอยู่พ่อโยอยู่
โอเคครับ
เขาค้อลูก
โดนเหล้าไปสองเป๊กอะ มึนๆนิดๆ นิดนึง นิดนึง
จ้ากลางเต็นท์เขาค้อลูกจ้า
โอเคครับ เดี๋ยว มีภาพบรรยากาศดีๆ เดี๋ยวเก็บมาฝาก
อ่า